สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนครับสวัสดีครับพี่ติ๊กครับ
เป็นยังไงคะ ได้ชมคลิปแล้วเมื่อเช้านี้
เดี๋ยวจะให้ดูคลิปที่เราจะเตรียมการอะไรกันบ้างนะทางตัวแทนคณะศิษย์ทำถวายนะในโอกาสที่ เป็นวันสำคัญวันนี้นะ เดี๋ยวเราดูพร้อมๆกัน
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่านคะ ช่วงที่ผ่านมาได้มีโอกาสนะคะ ติดตามพระอาจารย์ไป มีการไปวิเวกหลีกเล้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกได้ถึงการปฏิบัติ มารวมพลังกันนะคะ ร่วมสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม เล็กๆของเราเนี่ยแหละ ตามกำลังของพวกเราเนี่ยนะคะ ถวายเป็นพุทธบูชากับพระพุทธเจ้าในวันวิสาขบูชาร่วมกัน
เป็นคลิปที่จะเพื่อรวมกันประพฤติปฏิบัตินะเพื่อใครสะดวกแบบไหนก็จะได้มาลองประพฤติปฏิบัติกัน
แต่ก็มีความตั้งใจถวายวันนี้เต็มๆเลยนะคะ ตั้งใจมากๆ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ของโลก
ครับ
สามเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ อะไรคะประสูติ
ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานใน่วัน
เย ตาก็เลยมีความตั้งใจ ประชาสัมพันธ์วันนี้เลยแล้วก็ทำคิดแผนคิดอะไรต่างๆ
อืม
ถวายพระอาจารย์ เพื่อเป็นพุทธบูชา ถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ในวันนี้ เป็นยังไงคะ พอชมคลิปแล้ว
โอ้ก็รู้สึกปิติเลยว่า จะมีคอร์สปฏิบัติธรรมครั้งแรกที่วัดนาป่าพงครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ตาบอกว่าก็คือทุกอย่างต้องเตรียมความพร้อมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ความพร้อมก็ตอนนี้พี่พี่พี่ตึกรู้ไหมครับต้องเตรียมอะไรบ้าง
ห้องน้ำห้องอาบน้ำใช่ไหมครับแล้วก็
อ่าห้อง อ่าใช่อันนี้สำคัญ <laughs> สำคัญ
ซ่อมจากตอนนี้ที่กู
โอ้
อ๋อใช่
ตานี่
ใช่ใช่
เมื่อกี้ที่พี่
ก็ต้องเตรียมการ
ใช่
ตาพาดูใช่ไหมจาก
ครับ
ใช่ใช่ทั้งหมด
ใช่นิด
แล้วก็เต็นท์มาฮะต้องมีเต็นท์
ใช่ ใช่ค่ะ เดี๋ยวตาก็ต้องมีการสั่งเต็นท์ เอ่อ ที่นอนหมอนมุ้งอะว่าง่ายๆ ง่ายๆ เอาแบบเรียบๆ ง่ายๆนะคะ
ก็เป็นโอกาสดีของผู้ที่อยากจะกระทำจาคะเลยนะครับ ผมว่าก็เป็นโอกาสดีนะครับที่สนับสนุน
ได้ค่ะ ก็ต้อง นี่เลย
อ๋อ
ปิ๊ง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 
ครับมาร่วมบุญด้วยกันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ดีครับ
ใช่
ค่ะ ในส่วนของวันนี้ เมื่อกี้เห็นเปล่าเราทำอะไร
นั่น
ถวาย
ทำ
ขาหมู
ขาหมู
ที่ ทำในวันนี้รวมถึงผู้ที่กระทำจาคะมาที่บัญชีของวัดนาป่าพงนะคะ ตาทำ ขาหมู <laughs> คากิด้วย แล้วก็มีชานมไข่มุก แล้วก็ต้มจืดผักกาดดองค่ะ แล้วก็มีข้าวที่ถวายมานะคะ ตาก็เอามาหุงให้ค่ะ ขออนุญาตถวายนะคะ
ก็อนุโมทนากับ ผู้ที่ได้กระทำจาคะสมทามาที่บัญชีของวัดนาป่าพงนะ เพื่อให้เป็น ภัตตาหารแก่อาจารย์แล้วก็คณะสงฆ์ทั้งหลายนะแล้วก็ อนุโมทนาในความเพียรของตัวแทนคณะศิษย์ที่ได้ ตั้งใจทำมาตลอด ระยะเวลายาวนานนะ ก็ได้สำเร็จประโยชน์นะในจาคะสมทาของทุกๆคนแล้วก็ขออนุโมทนามาในโอกาสนี้นะ
และมีอีกอันหนึ่งเมนูเหมาะกับพี่เลยคนสูงอายุครับ
คากิ
ไม่ใช่ต้มผักกาดดองไก่อันนี้ตามอายุ
<laughs> อ๋อต้มผักกาดดองโอเค
ทำไมอ่ะทำไมต้องสูงอายุด้วยอ่ะ
พี่เลย เพราะว่าสูงอายุชอบกินนะฮะต้มผักกาดดอง
ผมไม่ค่อยชอบอ่ะ
เอาถ้าถามอาม่ารู้เลยอาม่า
แสดงว่าไม่สูงอายุ
แสดงว่ากัปตันพี่โดชอบ
อืมว่าสูงอายุ
ก็ <laughs> แต่เมื่อเช้าเนี่ยประทับใจเหมือนเดิมนะครับญาติธรรมมา
โอ้โห
ตักบาตรกันเยอะเหมือนเดิม
สองรอบโดยประมาณนะสองชั่วโมงกว่าที่สำคัญ
ใช่ครับ
สองชั่วโมงกว่านะคะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ
ครับ
โอ้วันนี้ชื่นใจมากๆเลยอ่ะได้เจอพี่น้องชาวลาวแต่เช้าอรุณสวัสดิ์ทุกท่านนะคะอรุณรุ่งแล้ว แล้วก็ขาดไม่ได้สวัสดีทางบ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะตั้งจิต ใส่บาตรพระอาจารย์และคณะสงฆ์พร้อมกันนะคะในวันสำคัญของพวกเราทางศาสนา
แล้วก็วันนี้พระพระอาจารย์ก็เปิดธรรมให้เราเห็นว่าวันนี้ปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องเกิดจากตัวเรานะครับพึ่งตนพึ่งธรรม
ครับ
ใช่
นะครับ
ก็ในวันวิสาขะนะ
ครับ
เนาะวันนี้วันที่
ก็เป็นอะไรที่วิเศษมากเลย
ใช่ค่ะ
ดังนั้นโสดาบันเนี่ยเหลียวดูรอบๆเพื่อให้เห็นฝั่งต้องเห็นฝั่งก่อนนะถึงจะลงมือทำความเพียรเส้นทางต้องถูกต้องก่อนเพราะฉะนั้นพุทธวจนะเป็นเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับพวกเราทุกคนที่จะ เดินเข้าสู่ความพ้นทุกข์ ในกรณีนี้ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวก ปฏิจจสมุปบาทนั้นเป็นอย่างดี โดยแยบคายใจผู้กระทำ
ก็เตรียมใจว่าจะมีคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยตื่นเต้นแล้วครับอันเนี้ย
ตื่นเต้นอ่ะ
ครั้งแรก
ก็
ก็ติดตามประชาสัมพันธ์กดติดตามยัง
อย่างนั้น อ่ากดติดตามก่อน
กดหรือยัง
กดแล้ว
อืม
อันนี้คืออะไร ไลค์
กดไลค์กดไลค์โอเคนึกว่าเรื่องนี้
ไลค์เพราะจะมีปิ๊ง มันจะมีกระดิ่งขึ้นมาพี่ถ้ากดติดตาม
Subscribe
แต้งมันจะดังแต้งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต้งดังแต้งหรือติงนะฮะ
ที่สำคัญคืออย่าลืมกดแชร์
คือ อืม กดแชร์
เราชักชวนนะคะให้ทำกุศล
ให้ญาติธรรมท่านอื่น
อ่า
ใช่ด้วยกันอยู่กุศลด้วยกัน
กุศลกรรมบทสี่สิบเนี่ยต้องครบต้องครบ
ค่ะให้ครบเอาให้ครบง่ายๆง่ายๆเอาเท่านี้ก่อนนะคะก่อนที่จะมีเรื่อง
ครับ ผมพยายามห้ามใจตัวเองนะไม่งั้นจะอด
<laughs> โอเคค่ะไป
คำชมกับนี้มากมากไม่ได้นะครับเนี่ย
ไปไหมคะ?
ครับ
โอเคครับ